ค่อยน่ะ
อืมมันขี้ออกด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ได้วิ่งแล้วดิ
ตอนมันออกด้วยบอก
ตาเลย โอ๊ยก็กินไม่แซ่บ
กินแซ่บคือเก่าอะ
ต้องแบบพูดเรื่องผีอยู่ดีๆตอนดึกๆอะนะ
โจ้โจ้แอนแหนมากินหน่อย
แล้วก็ตดออกเฮ้ยหรือว่าผีมา
อีตาอ้วนเอาน้ำมากินแน่เฮ้ยไปท่มร้านเอาทางเก่า
เฮ้ยเห็นเนาะสู
เฮ็ดเผือ
คลิปนึงเกือบเช้าเม็ดบอก
แซ่บมาอีเบะคุณเลือกนั่งเลย
มี
เอาเข้ามา
ไม่ได้ขนมขนมมากินกลับเลยวันเด็กกะ
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
ไม่ได้เหรอเขาเขามีแม่นเด็ก
โอ้
ช่อง channel นะคะ
ยวันเด็กเพลอ
โอ้ปูนมันแข็งแล้วนี่น้ำสี
โอ้เขาไปกินเมืองสกลคุณ
เข้ามานะแม่เนี่ย เบ๊เข้ามากินไหม
โม่อีกหน่อย
นี่ไม่
โม่อีกหน่อยโม่อีกหน่อย
เป็นจะเมี่ยงเนี่ยมันเนี่ย
มาขามทำมือหรือเปล่า
ถามเบอร์
เมียงมาขามที่เอ็ดไว้นะ
เมดแล้วลุงนี้
เดี๋ยวพอเมื่อไหร่แล้วกันกัน
ลุงนี่บอกว่าเมดแล้วบอกมาขามหั่นซะอีกแน่น่ะ
อันบักปุยกินอยู่
ยังมาถามในเรื่องเก้าอี้นะนี่นะคะเถอะจัก
น่ะ ทัว เมดแล้วอยู่หันทัวจะถามว่ามีมะขามอยู่บ่เขาบอกว่าบอกเมียเจ้ามาหัน
อะไรคือไม่เอาอันนั้นมากินเลยมาหุงนะซุกนะ
เห็นผู้อันแบบเพชรนะเนาะ
อืมโอ้ป้าเอาไปกินยัดเข้าไปในนี้นะจอมกับเรื่องคุณนะคนอันสวัสดีล่าแล้วก็อ้อกันเลย
รถบ่ไป
เออมันมีทั้งพอ
เสียบปาก แปดนาทีไปแล้ว
ไม่ได้เอาก่อนจังนะอยู่
เป็นไปเลยเยอะ
นายมาลงครับคนนี้นาย
อืมอืม
พ่อพ่อเลย
ลาบ
อะไรวะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
พอแล้ว
มึงเจ้าชี้นาทีเลยนะ
พี่นางจะบอกมาต่อยแซ่เขาเห็นเลยบอก
บ่ เหลือที่ที่บ่
อืม
อืม
จัดก่อน
ฮะ
จ้ะ
เอา
เพิ่นบอกเลยว่าสาว
จัก
บอกอันมาต่อยมาเข้าของดา
เจ้าใส่ให้ก่อยไปบอก
ต่อยบอกอีกเหมือนกัน
อีกอยอยู่สิเลย
มาต่อยนอนอยู่เฮือนบ่
เออไปได้กินข้าวเด้อวันนี้นะ
โอ้ ย
ค่อยก็ไปได้ย่างไปทางคุณลองโทรถามมาต่อยดู
ยัง
อันซึ่งเจ้าละนอนก็นอนอยู่ในนี้ละบ่
มีตัดปลั๊กข้างในบ่
ฮะ
เปิดไม่ติด
หืมเออทอด
มีทอดปลั๊กข้างบ้านบ่ไปเบิ่งมึงดู
เอ้ยเผื่อไว้แล้วเฮ้ยหึงเขาเลิกเขายังต่อสัญญาหึงเขาเลิกเขายังได้เงินนะ
หรือปลาไล่ดับบ่
ตาลงคลิปหรือยัง
ไปเบิ่งให้กันเด้อ
ยังยังยังครับ
มีหน้าเมษาแล้วแหละดีขึ้น
ไปเบิ่งแล้วก็ถามเลยเด้อมาเข้านะ
พักบ่แพ้ให้มันเก็บเนาะ
เป็นเพชรอยู่นะ ใส่เบิ้งเพิ่นมันนี่แหละไป
เฮ้ย การลึกเปิด
ไม่ผมเปิดแล้วสองรอบ
อ้าว
อ้าว
ยังไงวะ
เรา
มึงบอกว่าอันได้ของน้อยเนาะ
แต่ว่าเราไปเสียบปลั๊กกินเนี่ยหรอวะ
ผมบดที่เลย
หกหลุม
โอ้
พักเพื่อนหน่อยสำคัญด้วยอืมโอ้ยยายโจเราปลูกอย่างอ่ะจะปีนั่นน่ะ
พูดเรา
คุณขีดนะนะ นี้ คุณขีดนะ เออ
ใบเพนเลย
เอาเน่า
ใหญ่
ว่าไงเลยต่อยมากเข้าแล้วบอกไปเบิ้งให้น้าออนกันไว้เร็ว
ไปพ่อก็สอนมาเขาเด้อไปเขามา
เบิ้งวันเสาร์ มันจะพูดมันไปตลาด
ตลาดชิเลอร์
เก้าเก้า
วันเสาร์นะ
ได้เพื่อขายแน่
บอก
ยัง น่าแล้ว
ตอนแรกนะเขามีตลาด อืม
วันเสาร์จะมีทุกวัน
บอก
อ๋อที่รถเข็นไป
มากกตูมนะ
น้ำเพื่อก็จะไปเนาะ
ใช่ที่สกูตเตอร์ไป
เอาน้องออดไปน้ำเพิ่มแม่เราไปน้ำเพิ่ม
นี่ไปตอนนี้สี่โมงแล้ว
เขาเปิดแล้วบ่
เอาเปิดสี่โมงบ่
เออ เขาไปตั้งแต่บ่ายสอง
คุณมาคุณมา
ตายตายตายเพชรเพชร
กำลังตัด
โอ้ยตอนกำลังแล่นๆไปพูดละ
ขายเมื่อแล้วก็ไปเอาถูกเอ้ยเพิ่มมีชายคุมโอก็เขามารู้ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทายได้ไม่คำทายทายเบิดนั่นแหละ
เออไปบอกเอยต้อยไปถามเอยต้อยให้น้าออดแล้วก็มาบอกน้าออดไกลไว้
ไปทำก่อนไปเรายังไป
เร็วๆไปถามว่าเอยต้อยมาเขาหรือยังถ้าท่านได้มาก็มาเขาแน่
โอ้โห เจ็บคอเลยพิษหลายจนแหบคอเลย
นี่เมียนดอกเบาดัง
อืม
แม่ป้าป้าบอกเรา
บอก
อีตานั้นลงคลิปบ่ค่อยได้
อืม
ลูกกินที่ในตานะ
มันยังไม่ครบแปดเลย
เว้ย
ครบหรือยังดิ
แม่บอกว่าเป็นตาลายบอก
ยังห้านาทีโจ
ว่าแบบนี้ครบแปดเนาะ
อืม
มีแต่เอาเป็ดได้ค่ะ
อ่าครบก็ได้ เหลืออีกสองวิ
ว้ายคุณกู
ว้าวทำไมว้าวว้าวว้าว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอจบลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย love love ค่ะ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้ส้มด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาดูแล้วก็คือออกไปเลยเนาะก็กดไลค์ให้ด้วยไม่ต้องแชร์ก็ได้ค่ะ
อืม โอเคได้ยังจบได้ยัง
โอเคค่ะ บ๊ายบายแล้วค่ะ love love ค่ะ
ไปเดี๋ยวเต้าหู
อ้ายไปอีได้นี้หมดแล้ว
อย่าบนกินไป
มีแซบก็มีแซบเพชรก็เพชร
ใช่
จนเมิดเนาะ
ขนาดบ่แซ่บได้ฮะแซ่บแห่งเต้.